เพจดังแฉเฉลยชัดอชิมิย่าต้นตอรักร้าวจากหนุ่มคนนี้ เป็นประเด็นที่หลายคนกำลังจับตานะคะสำหรับคู่รักวัยรุ่นลูกดาราชื่อดังอย่างอชิ อชิรวัตติ์ลูกชายสุดที่รักของแม่โบ ชญาดาและพ่อฟลุค เกริกพล กับสาวมิย่า ทองเจือลูกสาวของพ่อพีท ทองเจือ และแม่เจ็ง วิไลลักษณ์ค่ะ ที่มีข่าวลือหนาหูว่าเด็กทั้งสองคนได้เลิกรากันแล้วนะคะล่าสุดแฟนเพจ Facebook จับโป๊ะดาราก็ได้ออกมาโพสต์ภาพปริศนาจุดชนวนเลิกราของอชิและมิย่าอีกครั้งค่ะโดยโพสต์ดังกล่าวได้เขียนข้อความว่าอ้าวมาเล่นเกมจับผิดภาพกันค่ะฐานะอย่างเราๆจัดงานได้2รอบอยู่แล้วรอบหนึ่งก็เพื่อนคนหนึ่งอีกรอบหนึ่งก็เพื่อนอีกคนหนึ่งอยากให้จัดอีกสักรอบจังเลยค่ะเดียนอยากไปแฮชแท็กไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้อะไรเลยค่ะน้องลูกครึ่งที่เป็น The Face หล่อมากค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับประเด็นการเลิกราก็คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมาบอกเองจะดีกว่าค่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะคะเพราะจนตอนนี้ก็ยังไม่มีการออกมาพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่เลยละค่ะ